สวัสดีวันเสาร์นะคะ เช้านี้ยำหัวปลีค่ะ มีหนังหมูนะคะ มีหัวปลี แล้วก็โขลกน้ำพริกเผา ปรุงรสเค็มเปรี้ยวจากน้ำมะขามนิดๆ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ ตัดน้ำตาลนิดหน่อยก็พอ อย่ามาก เดี๋ยวไม่งั้นมันจะไม่เป็นกับข้าว ตัดเพื่อความกลมกล่อมนะคะ เห็นไหมอาหารโบราณ ของคนเฒ่าคนแก่ มีแต่เครื่องสมุนไพรค่ะ อืม อืม